สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์ เกษกุลเลิศนะครับ รหัส 6310680670 ครับ วันนี้ก็จะมาทำแลบกันในเรื่องของคลิป 6 นะครับ ในการเขียนตาราง RiscV นะครับ ซึ่งในตาราง RiscV เนี่ยก็จะมีเว็บตัวนี้ครับ มาให้เราได้ใช้งานกัน คือของใน GitHub นั่นเองสามารถไปติดตามกันได้เลยเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ตาม YouTube เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะมีในตัวของ RiscV เนี่ยก็จะมีถึง 5 ส่วนนะครับเอ้ย6 7 ส่วนนะครับมีตั้งแต่ General Purpose Select ซึ่งจะเป็นตัวที่เก็บค่าของ ALU ตัวของ Can Counter ตัวของ Bus คือตัวการนับเครื่องนับจังหวะ ตัวของ Memory คือตัวของความจำ Interrupt Select ในการส่งต่อแล้วก็ Comparator นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครับเราจะมาเขียนให้ตัวของ Output นี้ออกมาเป็นตัวย่อของเรา ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือการดูตาราง ASCII ว่าตัวย่อของเราเนี่ยมันเป็นเลขอะไรบ้าง ซึ่งตัวย่อของผม คือชื่อนั่นเองคือ W กับตัว K ครับ นี่ครับ ก็มาดูกันว่า W กับ K เนี่ยมันมีเลขอะไร ซึ่งเราต้องอยู่ในเลขของ hexa นี่ครับ ก็ดูกันว่า hex อะไรดี hexa hexa ผม W นะครับ W ก็จะมีคือ 57 และอะไรเอ่ย 57 แล้วเป็น K ก็จะกลายเป็น K ก็จะเป็น 4B นั่นก็กรอกตรงนี้ครับ ตรงที่ช่องของ access 00020 เนี่ย เป็น5วา57 กับ 4B ครับ แล้วลองดูรันดูกันครับ เราจะเห็นว่าการทำงานของตัวของ RiscV จะทำงานกันครับ มาลองดูกัน นี่ครับ ตรงที่ตัวนี้นะครับ แล้วส่ง ALU ALU รันพิเศษเสร็จปุ๊บก็ส่งไปที่ตัวของการนับเครื่องจังหวะแล้วส่งที่ของ Memory ก็ส่งมาต่อเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมพอส่ง Memory ปุ๊บก็มาลงที่ Purpose นะครับ แล้วเคาน์เตอร์ไปเรื่อยๆนะครับ วนลูปไปจนนี่ครับจนเรื่อยๆจนถึง x ครับผม เคาน์เตอร์ ALU ครับ แล้วพอรันเสร็จปุ๊บสมมติผมจะรันแบบรวดเดียวครับนี่ก็ชื่อเป็นการนับตัวของการจำบันทึกแล้วครับ แล้วนี่ก็จะรันไปเรื่อยๆครับ ตามคำสั่งของเราก็มีอยู่ประมาณ 75 คำสั่ง 534 คำสั่งคือ add brick คือการเพิ่ม rule lbu bk q sb add เนี่ยครับ ก็จะมีประมาณ 4-5 อย่างครับในการรันโปรแกรมครั้งนี้ แล้วพอ 57 ปุ๊บมันรัน มันก็จะรันว่า oil date 57 นี่คือตัวของ W นะครับ มันก็จะรันนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายคือ 4B ซึ่ง 00 นี้จะไม่รัน เพราะว่าจะเป็นการวนลูป ซึ่ง 00 มันไม่มีแล้วครับ ก็เลยก็กลายเป็นแค่ตัวของวัน null คือไม่มีนั่นเองครับ ก็ขอจบในการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ